สวัสดีครับ ผมดรกรวิทย์ พฤษชัยนิมิตรจากวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำงานวิจัยเชิงนวัตกรรมที่ชื่อว่า COC UV Box นะครับ เป็นตู้ล็อกเกอร์อัจฉริยะสำหรับป้องกันการติดเชื้อ และส่งเสริมการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตู้ล็อกเกอร์อัจฉริยะนะครับ ช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะพัฒนาตู้ล็อกเกอร์นะครับที่สามารถจะใช้งานร่วมกันได้นะครับระหว่างคนสองคนนะครับ เราอยากได้ตู้ตู้ล็อกเกอร์นะครับที่สามารถให้คนคนหนึงเนี่ยเอาของไปฝาก แล้วสามารถจะแชร์ตัวรหัสผ่าน หรือการเปิดตู้ล็อกเกอร์เนี่ยให้กับอีกคนได้นะครับเพื่อจะให้การใช้งานของตู้ล็อกเกอร์เนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นใกล้ตัวเรานะครับ ก็คือเวลาเราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ใช่ไหมครับพนักงานส่งสินค้าเนี่ยก็จะมาส่งให้เรานะครับ โดยก็จะมีการติดต่อกันเพื่อให้เราไปรับของ ปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยก็คือบางครั้งเวลาเขาติดต่อมานะครับ เราก็ไม่ว่างที่จะไปรับของนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาก็คือต้องมีการติดต่อกันใหม่ สองถึงสาม ครั้งนะครับในการรับสินค้าพวกนั้นเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยปัญหาตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าถ้าเรามีสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ที่สามารถจะเก็บของเหล่านี้เนี่ยไว้ แล้วเวลาเราสะดวกเราก็ไปรับของได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดวิธีการขึ้นมานะครับ โดยการพัฒนาตัวตู้ล็อกเกอร์ขึ้นมานะครับ ที่มีความสามารถในการฝากของได้ แล้วก็สามารถจะส่ง password นะครับ ที่เรียกว่าเป็น one time password เนี่ยให้กับผู้ใช้อีกคนหนึ่งเพื่อจะมารับของได้ ในโจทย์วิจัยของเรานะครับ เราก็จะเห็นความท้าทายก็คือ การจะทำให้ตู้ล็อกเกอร์เนี่ยมันมีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มันสามารถจะเปิดปิดโดยการส่ง password กันได้ เพื่อจะให้คนที่ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องพึ่งพาการใช้กุญแจ หรือว่าการใช้บัตรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยตั้งเป้าหมายนะครับที่จะพัฒนาล็อกเกอร์ที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที นะครับที่สามารถแชร์ password กันได้ ที่เราเรียกมันว่าเป็นระบบ one time password นะครับ โดยหลักการทำงานเนี่ยก็คือ user คนที่หนึ่งนะครับหรือผู้ใช้คนที่หนึ่งเนี่ยก็จะมาที่หน้าตู้ล็อกเกอร์นะครับมาสแกนโดยใช้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยเพื่อจะเช่าใช้งานตู้ล็อกเกอร์นะครับ พอสแกนเปิดตู้ล็อกเกอร์มาก็เอาของไปฝากไว้ ปิดตู้ล็อกเกอร์แล้วก็ทำการตั้งรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ส่งรหัสผ่านตัวนี้เนี่ยไปให้ผู้รับนะครับ ผู้รับพอได้รหัสผ่านตัวนี้ก็จะมาที่ตู้ล็อกเกอร์ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันของเรานะครับ สแกนเพื่อจะเปิดเอาสินค้าที่มีคนฝากไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานร่วมกันแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้ตู้ล็อกเกอร์ของเราเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากตู้ทั่ว ๆ ไปที่มีในปัจจุบันนะครับ ในการพัฒนาตู้ล็อกเกอร์ตัวนี้นะครับ เทคโนโลยีที่เราใช้ภายในก็คือ เราใช้ตู้ล็อกเกอร์บวกกับการใช้ระบบล็อกที่เรียกว่าเป็น Cabinet Lock นะครับ เพื่อควบคุมการเปิดปิดนะครับ โดยตัว Cabinet Lock เนี่ยก็จะทำงานกับ Microcontroller นะครับ แล้วก็ Single Board พี ซี นะครับ เพื่อจะส่งสัญญาณผ่านอินเทอร์เน็ตมาในการควบคุมการเปิดปิดตู้ล็อกเกอร์ เพราะฉะนั้นเราจะมีแอปพลิเคชันนะครับที่มีความสามารถในการอ่าน คิว อาร์ Code ของตู้ แล้วก็มีการบันทึก password แล้วก็มีการส่ง password กันระหว่าง User เพื่อใช้ในการควบคุมการเปิดปิดตู้ครับ หลังจากเราพัฒนาตัวเทคโนโลยีนี้มาระยะหนึ่งนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมาทำให้มันมีความต้องการเพิ่มขึ้นนะครับในการใช้งาน ประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือเราอยากให้สินค้าที่อยู่ในตู้ที่เอามามาใส่ไว้เนี่ยมีความปลอดภัย ก็คือต้องการจะฆ่าเชื้อให้กับสินค้าที่อยู่ในตู้ด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือเราอยากให้มันเกิด social distancing นะครับ คนที่ฝากสินค้ากับคนที่รับสินค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเจอกันก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ตู้ตัวนี้เป็นตัวกลางในการส่งสินค้ากัน เพราะฉะนั้นในเวอร์ชันปัจจุบันที่เราใช้งานนะครับ ตู้ล็อกเกอร์ของเราก็จะมีการติดตั้งตัวหลอดรังสี UV ที่อยู่ในช่วงความยาวคลื่นที่สามารถจะฆ่าเชื้อให้ได้ ก็จะเป็นฟังก์ชันเสริมของตัว UV Locker ปัจจุบันนะครับ เราก็เลยเรียกตัวเวอร์ชันนี้ว่าเป็น UV Box นะครับ นอกจากการจะให้บริการนะครับกับเจ้าหน้าที่ภายในวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ แล้วก็บุคลากรภายในวิทยาเขตภูเก็ตแล้วนะครับ ตัวล็อกเกอร์ตัวนี้เองเนี่ยครับก็จะมีส่วนช่วยในการเรียนรู้ของนักศึกษาด้วยนะครับ งานชิ้นนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการศึกษาวิชา ไอ โอ ที ของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญของการศึกษาวิชา ไอ โอ ที การได้เห็นของจริง ได้สัมผัสของจริงนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาในวิชา ไอ โอ ที เนี่ยก็จะได้มาดูตู้ตัวจริง ได้มาเห็นวิธีการทำงานว่าวิธีการออกแบบโซลูชันเป็นยังไง เทคโนโลยีที่ใช้เป็นยังไง ในลักษณะของการนำเอา Product มาใช้จริงๆเนี่ยต้องมีปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักการสำคัญหนึ่งของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับที่เราเน้นว่าการเรียนรู้เนี่ยมันมีทั้งในทฤษฎีและในปฏิบัติ และก็ปฏิบัติของเราเนี่ยเราก็พยายามหาโจทย์ของจริงมาให้นักศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆสนใจนะครับมาเรียนเกี่ยวกับ ไอ โอ ที Digital Technology นะครับก็คิดถึงวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับ